สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการซองเลย์ Channel แก๋วอีกดอกครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมากิน ยำรวมมิตรครับ ยำรวมมิตรก็มี ปลาหมึก นี่ครับ มีปลาหมึกมีกุ้ง มีหมูสับมีเส้นครับ กับเป็นผักครับ ผักสลัด ผักสลัดกับบักแตงครับพี่น้อง บรรยากาศ อยู่กลางทุ่งนาครับหน้าผมเองครับ มาพี่น้องมากินกันเลยครับแซ่บๆน้ำซองเล่ครับ เบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บๆครับ อืม แซ่บพี่น้อง บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา ครึมๆครับ บอกว่ามื้อนี้ พายุสิเข้า ไปทางใดก็ระวังด้วยเด้อครับช่วงนี้พายุเข้า อืม อืม กุ้ง อืม หมึก หมึกกระดอง อืม ครับ ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วพี่น้อง จะเข้าหน้าหนาวแล้ว หัวลมก็เริ่มบอกแล้ว เป็นฤดูไหม ที่เขาฤดูหนาว เบิ่งพี่น้องเขางามงาม บรรยากาศกลางทุ่งนา อืม แซ่บ ไปสิไปไสไปเฮ็ดหยัง ไปเดินทาง ช่วงนี้หน้าฝนไอ้พายุเข้า ก็ระมัดระวังอยู่ด้วยครับ ในการเดินทาง ขับรถก็ให้มีสติ ง่วงก็จอดนอน จอดนอนพักล้างหน้าล้างตา อย่าไปฝืนมันครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ครับ อืม ไผมักไผชอบ ก็กดไลค์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเด้อครับ ของช่องซองเล่ครับช่องน้อยๆครับเป็นกำลังใจให้ผมนะ กุ้ง อืม เลือก แซ่บอีหลีพี่น้อง เบิ่งเส้นนะ เส้นเหนียวเหนียว นุ่มๆ เส้นยำ อืมหมึกกระดอง แพ้ๆพี่น้อง จังใดผมกะ ฝากซองนี้เลยครับซองเลย์ Chanel กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นี้ด้วยครับ มื้อนี้ผมก็ขอลาไป เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แก๋ว